สวัสดีครับผมเซลล์แตงอีซูซุอยุธยานะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายบริษัท ISUZU SORแสงมงคลอยุธยาสาขาโรจนะนะครับผมด้วยประสบการณ์การขายกว่า สิบ ปีนะครับผมแล้วก็มีส่งมอบรถไปแล้วกว่าพันคันนะครับผมด้วยรางวัลนะครับการขายยอดเยี่ยมนะครับผม สี่ ปีซ้อนนะครับยินดีให้คำปรึกษาเป็นอย่างยิ่งนะครับผมแล้วก็สามารถโทรมานะครับได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด สี่ แปดนะครับผม ทุกรางวัลนะครับผมการันตีนะครับผมว่าลูกค้าที่ปรึกษาเรานะครับจบจริงนะครับผมอย่างเรื่องไฟแนนซ์นะครับผมหลักๆ คือตอนนี้เป็นเรื่องไฟแนนซ์อย่างลูกค้าเนี่ยถ้ายังลังเลอยู่ก็มาปรึกษาฟรีเราผมไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดนะครับผมก็ปรึกษาก่อนจะได้รู้ว่าจะออกได้ไหมหรือจะต้องดาวน์เท่าไหร่ติดแบ็คลิสต์มันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็ยินดีตอบทุกคำถามแล้วผมตอบตรงนะครับผมก็ถ้าลูกค้า ยังลังเลก็ยังไงก็ฝากผมเซลล์แตงอีซูซุนะครับผมอยุธยานะครับก็ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมถ้าลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับผมยังไงเดี๋ยวผมฝากเพจ Facebook นะครับผมก็เป็นแตงอีซูซุโปรโมชั่นข้อเสนอจากศูนย์นะครับผมก็ลอง search ดูเดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างนะยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมทาง YouTube หรือก็กดไลค์กดแชร์ทางเพจ Facebook นะครับผมจะได้เป็นหนึ่งตัวเลือกของพวกท่านนะครับผมเอาไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ นี่ครับ